เอาเลยครับคุณผู้ชมครับ ก็สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับ ที่น่ารักทุกคนเลยนะยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทยนะครับนะบ้านใครร้อนบ้างฮะ บ้านผมนี่พายุเข้านะครับนะฝนตกแบบเป็นว่าเล่นเลยนะครับน้ำท่วมบ้านอีกนะเรียกได้ว่าหน้าร้อนประเทศไทยนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะฮะ สรุปประเทศไทยไม่มีกี่ฤดูเนี่ย นะร้อนฝนตกแล้วก็ร้อนอีกนะฤดูหนาวนี่ไม่มี นะก็เข้าสู่เดือนเมษายนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนะเดือนแห่งสงกรานต์เนาะ นะฮะส่วนตัวผมนี่ไม่ได้เล่นสงกรานต์มาจะ4 ปีแล้วนะครับ เหงานะฮะเหงาแบบจากใจนะสงกรานต์ก็อย่าลืมชวนพ่อชวนแม่ไปเที่ยวบ้างนะครับไปเที่ยวทะเลน้ำตกอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะกลับมาต่อในเกมนี้กันนะฮะสำหรับในเกม Subnautica นะครับหรือว่าผจญภัยในโลกแห่งท้องทะเล นะ มาถึงปั๊บนี่ก็ เสพบรรยากาศนะฮะ ทะเลที่สวยสดงดงาม นะจ๊ะ นะพูดแล้วก็ฝนก็เริ่มมาอีกแล้วฮะชีวิตจริงนะครับเริ่มครึมแล้วอากาศข้างนอก นะสำหรับวันนี้คุณผู้ชม ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครที่ชอบเกมนี้นะฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองนะกำลังใจนี้สำคัญนะครับจริงๆนะเห็นแล้วมันปลื้ม นะ ในเครื่อง <laughs> รู้สึกว่าเครื่องนี้นะเกมนี้ไอ้เครื่องขนมเนี่ยมันสามารถกดมากินได้แล้วนะนี่ หยอดเหรียญไปปั๊บปิ๊บปิ๊บ สามารถนำขนมมากินได้ฟรีนะครับ น่า กินเลนะฮะ กินมากก็แบบเกลือเต็มท้องนะครับคอแห้งอีก ส่วนในถังขยะนี่ก็ใช้ได้จริงนะฮะ เราสามารถลากพวกของที่ไม่ใช้นะครับอย่างเช่นอันนี้นะลากไปใส่นะครับ เสร็จปั๊บพอประมาณ 4-5 วิ มันก็จะหายไปนะปิ๊บนะก็เป็นถังขยะจริงๆเลยนะครับ ก็ไว้แบบเคลียร์ของที่ไม่จำเป็นจริงๆนะแล้วก็ มีคุณผู้ชมท่านหลายๆท่านนะครับเข้ามาพิมพ์คอมเมนต์นะให้เกี่ยวกับพวกเรื่อง ข้อมูลนะครับในส่วนของเกมนี้อีกมากมายเลยนะก็ขอบคุณมากๆนะครับใครที่มีอะไรก็แนะนำได้นะฮะ แบบยิ่งแนะนำมานี่ผมยิ่งชอบนะครับขอให้หล่อขอให้รวย ขอให้สวย ขอให้ไอ้นั่นใหญ่ นะบ้านใหญ่ <laughs> ไอ้นั่นใหญ่นี่ไม่ใช่ละ ชึบ อ่ะ เราจะนำเจ้านี้ออกไปก่อนโดยที่ผมจะมาปรับปรุงนะครับเปลี่ยนแปลงเจ้า ยานของเรานะฮะ ชึบ ชึบสวัสดีครับ อันนี้ขึ้นมาแทน ชึบ ออกมาเดินเล่นแบบตัวปรือ ผมจะใส่เป็นเจ้า นี้ไปนะครับเจ้าที่ทำให้ดำน้ำได้ไกลขึ้น นะฮะแล้วก็จะ รู้สึกว่าเราใส่ตอร์ปิโดไปยัง ดูซิ ใส่ตอร์ปิโดไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวทำเป็นตอร์ปิโดมาเตรียมพร้อมก่อนนะครับเพราะว่า สำหรับในวันนี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจโลกใหม่ๆอีกแล้ว นะฮะ สำรวจโลก Geography เดี๋ยวเราทำตรงนี้ ชึบนี่ missile แวบ ได้มา3อันนะฮะ3หน่อของตอร์ปิโด โอเค เอามันลงไปก่อน ฮึบซุบ จอดนิ่งๆลูก นี่ตอร์ปิโดอยู่นี่นะ ใส่ไป1 2 3จริงๆมันน่าจะมีแบบยิงแล้วบึ้มมันตายไปเลยนะฮะ มันเป็นตอร์ปิโดดูดเลย ไร้สารเลอะ ทุเรศทุรังทุเรียนเงาะลำไย ใครเป็นคนคิด โซจัดง่าวมาก เดี๋ยวนะ จัดง่าวนี่แปลว่าอะไรวะ แปลว่าโง่ใช่ไหม ไอ้ที่เก็บของมันอยู่ไหนวะคุณผู้ชม อ๋อนี่ไง เปิดฝากระโปรงก่อน อึ๊บ2อันนะฮะ พวกแร่ไม่จำเป็นนี่เอาขึ้นมาก่อน เก็บ ใจเย็นนะฮะคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งหนีกันไปไหน เราทำการเตรียมตัวก่อนนะฮะเพราะว่าในวันนี้เนี่ย ต้องเตรียมตัวอีกเยอะนะครับแล้วก็มีคุณผู้ชมบอกมาว่าไอ้ของที่หาเนี่ยของที่เราหานะครับที่จะไปต่อปริศนามันอยู่ข้างบนเขา โอเคเขาในเกาะเดิมนะ แล้วก็เจ้าสิ่งนี้นะครับคุณผู้ชมบอกมาใน part ที่แล้วนะฮะ ไอตัวดูด DNA มันอยู่ไหนวะ เครื่องดูด DNA นี่ไงไอ transfuser นะฮะ เจ้าสิ่งนี้นะครับเราสามารถไปดูด DNA สัตว์ได้ ซึ่งสามารถนำมาฉีดให้กับตัวเองใช่ไหมคุณผู้ชมบอกว่าอย่างนี้บอกว่าจะทำให้เราได้รับความสามารถมาด้วยนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะ เอาเป็นปืนนี้ไปด้วยนะฮะ เจ้าปืนดูดอันนี้นะครับ สำคัญยิ่ง แล้วก็ เดี๋ยวนะอุ๊ย power cell นี่เลย อันนี้ออกไปก่อนนะฮะ นำแต่ของสำคัญไปนะครับแล้วก็ของกิน เรื่องกินนี่สำคัญที่สุดในโลก เดี๋ยวนะเอาเป็นปีเปอร์แล้วกันนะฮะมาเป็นสารอาหารสำหรับฉันวันนี้ ชึบนะให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับ นี่คือสภาพมันก่อนตาย นะมา ปรุง วาบแอบ ปาบ ปรุงสัก3ตัวนะฮะเพื่อเป็น อาหารสำหรับในวันนี้ ถือว่าเป็นพระพุทธธรรมประสงค์นะฮะ ส่วนเราจะกินผลไม้นี่นะครับ ผลไม้รากไม้ อร่อยเหาะ หวีกล้วยนะ กล้วยอวกาศ ดูทรงแล้วนะกล้วยตานีเปล่า กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว หิ้วหวีไป หิ้วหวีมา นะ เคยฟังเปล่าเพลงนี้ พูดผิดนี่แบบเปลี่ยนเป็นจากหวีเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคุ้นๆเลย นะนี่เติมพลังงานเครื่องมันก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เดี๋ยวนะคุณผู้ชมเราจะทำการทำอะไรนะ เตรียมตัวนี้เสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะฮะ ที่เจ้าแสงไฟนี้แบตเริ่มหมด เราทำการเปลี่ยนแบต นะถอดแบตออก เอาแบตมา2ก้อน เปลี่ยนเป็นอันนี้ อันนี้ก็ใช้งานแล้วนะฮะ โอเคแบตที่เหลือก็ นำมันไปชาร์จนะฮะ ไปให้ไก่ โอเครับทราบ ส่วนวันนี้เตรียมตัวเดินทางนะฮะ แต่มันมืดตื้อๆแล้ว <laughs> มืดตื้อๆมาก เราทำการ คิดใหม่ได้นะฮะ คิดผิดคิดใหม่ได้ ชืบ ตู้ปลาแม่งสวยมากเลยอ่ะ เนี่ยกลับไปที่ห้องก่อน ชืบมานี้ แหม สภาพนี้ใครจะกล้าไปวะ <laughs> ชีวิตจริงนี่กูตายดีกว่านะฮะ ใช่ไหมคุณผู้ชมเคยเห็นน้ำทะเลไหมครับ กลางวันยังน่ากลัวนะฮะกลางคืนนี่ไม่ต้องสืบนะครับ ไม่มีใครเข้าไปหรอกเอานะฮะ เช้าแล้วนะครับตอนนี้เราจะทำการ ไปลองดูนะฮะว่าเจ้าเครื่องดูด DNA เนี่ยมันทำอะไรได้จริงหรือเปล่านะครับ ไอ้นั่นกำลังหมุน <laughs> พี่โฮกกำลังหมุนเลยเงี้ นะมีคุณผู้ชมบอกว่าเราสามารถมาดูด DNA มันได้ จริงเหรอ ไม่จริงนี่โกรธนะ อันนี้ใช่ไหมปึ๊บ ไม่มีตัวอะไรนะRMB นี่ไง เอาแล้วนี่กดตีอะไรเนี่ยไปทุบอะไรเนี่ย RMB Right Mouse Button ไม่ใช่เหรอ ดูดไม่เห็นได้เลย ฮะ ไหนดูด DNA อะไรของมึง งอน ไหนไม่เห็นได้เลย มีแต่ให้กดตีอะไรข้างบนเนี่ย เอาละฮะทีนี้เราจะลองมาดูดคู่อริของเราบ้างนะครับ คู่อริของเราก็คือ ไอ้ตัวนี้ ซึ่ง ผมดูแล้วมันน่าจะ โอเคกว่านะ อยู่นิ่งๆนะมึงนะ ชึบ ไหนดูด ดูด ดูด กูดูดตรงปากเลย <laughs> มันเหงอะแล้วเนี่ย ดูดไม่ได้เหรอ ว่าดูดได้เฉพาะปลาวะ อุ้ยตัวนู้นงู เดี๋ยวดูดงู งูเหรอ แล้วประเด็นคืองูมันขึ้นมาตรงนี้ได้ไงวะคุณผู้ชม งูมันอยู่ข้างในไม่ใช่เหรอแล้วมันขึ้นมาตรงนี้ได้ไงอ่ะ ชิบหายแล้ว มันจะเล่นกูไหมเนี่ย ดูแล้วน่าจะเล่นนะ ป๊าบนี่ดูดนานๆดูดจุ๊บ ดูดจุ๊บ ดูดจุ๊บ ดูดจุ๊บไม่เห็นได้เลยวะ ไม่ได้ เฮ้ย เอาชิบหายละ เวรละไอ้ ยานกูก็โดนดูดไปด้วย อ่ะเป็นเล็กๆเล็กๆนะจ๊ะ ยิง ดูดแม่ง <laughs> ดูดไม่ไปอีก เอาหมุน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  โอ้ย แถวนี้มันเถื่อน พูดตรงๆเอ้ยแต่ข้องใจจริงนะมันดูดพี่โฮกไม่ได้จริงเหรอ ดูดนิดๆไหม ไอตัวที่มันเกาะแล้วมันลอยได้เนี่ย โอ้ย โอ้ยโดนอะไร โดนอะไรวะ โอ้ย โอ้ยนี่กัดได้ด้วยเหรอไอตัว โอ้ คือมันลอยได้ก็จริงนะแต่มันกัดได้ด้วยนะมันมีปากคุณผู้ชมเห็นไหม เนี่ย ผมว่านะเป็นไปได้ว่ามันเฉพาะดูดได้เฉพาะไอปลาตัวเล็กๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองดูแล้วกันนะฮะ ทางฝั่งบ้านเราบ้างเนาะ ปดึมปดึมปะปึมปะรำปึมปะดือดือตะดึมตะดึมตะตึมตะดึมตึมมาละมา ไอตัวพวกนี้ ป๊าบ อยู่ให้นิ่งๆเข้าไปลูก พ่อมาแล้ว นี่ไงได้ เนี่ยมันได้คุณผู้ชม แต่ไอตัวเล็กไอตัวใหญ่ๆไม่ได้อะ ฉีดปั๊บเก็บปั๊บ เหมือนกับว่าเราต้องไปใส่ในของนั้นๆนะฮะ มันยิงเข้าตัวเองนี่ด้วยแต่มันยิงยังไงวะ อย่างไอปลาตัวนี้นะครับมันบอกให้เอาไปใส่ใน อุปกรณ์ช่วยลอยนะฮะก็คือเจ้า Air Breather นะครับ อุปกรณ์อันที่มันทำให้เราลอยน้ำได้ไวขึ้นอันนี้นะฮะ ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ อันนี้นะฮะ เนี่ยเจ้าสีส้มเนี่ย แต่ทำให้ฉีดเข้าตัวเองเนี่ยมันทำยังไงฮะ มีใครรู้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ ไอเนี่ย ไอนี้ได้ไหมเนี่ย ป้าบ โอเคแข็ง พอดูดแล้วดูดเลยนี่หว่า <laughs> ปากมันแบบเงอะเมื่อกี้นี่จับแม่ง แต่ว่าตอนนี้เราจะไปที่เดิมนะครับ ที่เดิม เกาะเดิม อะไรเดิมๆ เพิ่มเติมคือหมั่นไส้นี่ ชนแม่งชนแม่งเฮ้ย เดี๋ยว มีคุณผู้ชมบอกว่าไอ้นี่มีไข่ นะ ป๊าบไอ้เนี่ยไอ้แคลชเนี่ย ปลาที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันมีไข่ อุ้ย ระเบิดเต็มหน้ากูอีก มึงอยู่ตรงโน้นไม่ต้องโผล่มานี่ไงนี่ไงไข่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  ไข่มัน ใช่ไหม นี่อะไรอะ Cash Fish Powder เพราะมันไข่มันแตกเป็นสองซี่เลย <laughs> ไข่มันแตกเป็นครึ่งนึงเลยอะ เดี๋ยว เราทำการล่อเป้า ออกมาดิ ว้า ระเบิดป้าบป้าบนะ มือดีเอ็ม มือดีเอ็ม ไหนไข่มันวะ มันยังมีอีกตัวนึงอ่ะคุณผู้ชม อะ ว้า ไปแล้ว หมดยัง หมดแล้วนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไข่ นะ ยอดเยี่ยมโอ้ยมีอีกตัวหนึ่ง กูไม่เอาละ อีปลาพวกนี้นี่ร้องเสียงน่าเกลียดมากนะครับ หน้าตามึงแบบอยากจะมีเรื่องตลอดเวลานะ <laughs> มีเสียงหัวเราะด้วย ซ่อมเรือแป๊บ มัวแต่ไปชนมันแน่ เรือจะพังอยู่แล้ว เชฟเราต้องเตรียมพร้อม โอเค
Welcome aboard, Captain.
มา Welcome aboard กัปตัน ยินดีต้อนรับกัปตัน โอ้โห คือเกมสมัยนี้นี่ยังภาพสวยขนาดนี้นะครับ ผมว่านะอีกสัก10 ปีนะฮะ เกมคงจะภาพที่แบบ อลังการงานสร้างสุดๆนะแล้วก็คอมราคาแพงสุดๆด้วย <laughs> นะของดีมากมายจากความมากับความแพงนะฮะ จริงไหม นี่อะไรเนี่ยจู่ๆก็โผล่มา เป็นที่ไว้สำหรับสำรวจโลก แล้วมึงเข้าไปติดอยู่ยัง <laughs> เข้าไปติดซะน่าเกลียดเอ้ย เอาเหรอเอาเหรอ ดูอยากให้งำงำเหรออยากงำเหรอมึงอยากงำเหรอ โอ้โห มา มาละ โอ้ย เราต้องมองข้างล่างไม่บ่อยๆนะฮะที่นี่ แค่เสียงก็แบบบ่งบอกแล้ว มันมีสิ่งลึกลับนั่นไงแล้ว สิ่งลึกลับที่เราว่า น่า เอ๊ะตัวนี้มันยิง missile ใส่ได้ป่าวะ3 2 1ปั๊บเฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ไล่ไปนู่นเลย กลับบ้านไปมึงกลับบ้านไปกินนมแม่ไป ดีมาก กลับมาแล้วครับ หลังจากที่ไปมัวแต่ไปเล่นอะไรก็ไม่รู้นานแสนนาน มัวแต่ไปเล่น ชึบ อย่านะจ๊ะ เฮ้ ตรงนี้มีอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวนะ นั่นมันตัวอะไร เฮ้ย เอาแล้วหายไปไหนอะ เฮ้ย คุณผู้ชมครับ อาจจะอยู่ ที่ที่มีพลังงานแฝงอยู่ก็เป็นได้ มันใช่ปะเนี่ย เมื่อกี้ตัวมันแปลกๆเนี่ย เฮ้ยเนี่ย เดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็นนี้ด่วนเลยเฮ้ย อุ้ย อะไรอะเฮ้ย เดี๋ยวก่อนมันยิงอะไรมาวะ ตัวอะไรอะเดี๋ยวยิงก่อน กูจุ๊บ เดี๋ยวนะ เราเปลี่ยนเป็น ใบมีดแล้วก็เครื่องสแกน แล้วก็อันนี้ไปอยู่หมายเลข3โอเค เฮ้ยมันว้าบอกไปได้ด้วยอะชิบหายแล้ว มันใช่ปะเนี่ย จริงๆออกมาใหม่นี่ไงมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ตกใจ ตกใจหมดเลย มันมีวาร์ปกับเราไปใกล้ๆด้วยเหรอเดี๋ยวมันตัวอะไรวะ เฮ้ยมีร้องด้วย เฮ้ยอุ้ยมีหัวใจเต้นตึกตัก งั้น มันไปลงนรก <laughs> เอาหาย What หายไปไหนอ่ะ ไม่รู้เตรียมปืนทุกอย่าง เก่งจริงมึงออกมาอีกรอบ ตัวใหญ่อย่าเพิ่งมานะตัวใหญ่ ไอตัวเล็กๆตัวเล็กๆแม่งมา นี่มึงมาเนี่ย ปูไป ตัวเล็กตัวเล็ก มาเนี่ยมาเนี่ย นี่กูหยิบอะไรมาเนี่ย นี่ยิง <laughs> ยิงหน้าแหก ยิงหน้าแหกเลยคุณผู้ชม มาเนี่ย ปู้ไปนู่น นี่ปู้ หายเด้ งงเด้งงเด้ งงเด้มึง เอาละทีนี้เราต้องขึ้นไปข้างบนนี้ นี่หยิบ <laughs> หยิบมาเป็นแผงเลยเหรอ ป้าบโอ้โห ได้แค่นี้ โอ้ยปืนนี้เนี่ยเอาไว้หยิบอะไรไกลๆได้นะเอ้ยแม่งเจ๋งดีนะอย่างนั้นนะฮะ ชึบหยิบไม่ถึงอีก โอ้อวดสรรพคุณเขาดีเลยอะ โอเค หยิบมาแล้วดีดทิ้ง หยิบมาทำไม เราจะทำการ ใส่เป็นป้ายไฟไว้นะฮะเอาป้ายไฟกูไปไหนละ ให้ผมขึ้นไปหาข้างบนเกาะ ใช่ไหม ทางนี้เหรอ ข้างบนเกาะมันก็ไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ ที่มันเป็นสถานที่เอาไว้วาร์ปอ่ะ ใช่ปะนี่ไง ก็เคยขึ้นมาแล้วไม่ใช่เหรอ มันต้องไปหาตรงไหนของมันวะ มันบอกว่ามีมันก็ต้องมี หรือว่าโกหกกันอีก ผมว่าเราควรลองวิ่งหากันนะฮะอย่าเพิ่งโทษคุณผู้ชมนะครับ อย่าเพิ่งโทษคนพิมพ์แน่ เอ๊ อยู่สูงสูงเหรอ มันก็ไปดูยอดเขาแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ก็ยอดเขาแล้วนะฮะ ต้องกลับขึ้นไปใหม่ โอ้หลงทาง นี่ไง เฮ้ยนี่ไง อู้เยี่ยม สุดยอดเยี่ยมแล้วนี่มาโผล่ตรงไหนวะเนี่ย บนเกาะ โอ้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  ตัวอะไรแบบ นี่ก็ นี่นะนี่นะมึง แน่ อีกอันมันน่าจะอยู่ข้างบนเกาะเฮ้ยนี่ไง นี่ไง แวบ Thank you teacher and goodbye กูไปละ กูไป <laughs> ไปแล้วอึ๊ส เลือดลดมา10เกะกะจริงๆเลยพวกก้อนนี้อ๋อมีอยู่ฝั่งนี้นี่เอง แม่ เราก็น่าหาสักไกล โดดไปดีไหมเนี่ย วิ่งลงก็ได้นะคุณผู้ชม นี่เราแค่ขึ้นอ้อมมาทางซ้ายนี่ก็ถึงแล้วเนี่ย โอ้ ไปหาซะนานแสนนาน เราต้อง แล้วกูจะลงอ้อมมาทำไม <laughs> เราจะอ้อมมาทำไมวะ อ่ะทีนี้เราจะทำการกลับไปข้างในนี้นะฮะ ชึบ มาละ วาบลงลิฟต์ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นด้วยชุดแม่งเท่ว่ะ ชุดเรานี่อย่างเกนจิเลยนะเกนจิใน Overwatch นะครับ มา ทีนี้ก็ใส่มันเข้าไป อึ๊บ เรียบร้อยฮะ เวบ โอเคที่นี่ที่ไหนเอ่ย ข้างล่างนี่คืออะไรวะเนี่ย ไม่ค่อยจะน่าไว้ใจเท่าไหร่นะครับ มันคืออะไรวะ เป็นคล้ายๆกับที่เอาไว้จอดยานหรือเปล่านะฮะน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วตรงนี้มันที่ไหนโอ้โหแล้วอย่างมืดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลงมาในความสูงระดับไอ้ความลึกระดับ121เมตร ก็ไม่ลึกมากนะ แต่มันมืดนี่แหละสำคัญนะฮะ แล้วคือมาตัวเปล่า มาแต่ตัวกับหัวใจ แล้วคือมัน สร้างให้น้ำมันไม่ขึ้นมันทะลักมันมาได้ไงวะ แสดงว่าเทคโนโลยีมันต้องล้ำเลิศมากๆเลยนะครับ แล้วนี่คือไปอะไรต่อเนี่ย เฮ็ดอย่างละเนาะ นี่คืออะไรเอ้ยนี่ไงของดีประจำบ้าน ขอบคุณครับ แล้วทางขึ้นไปข้างบนนี่มีอะไรวะเนี่ย เอ้ย ข้างหลังนั้นคือ artifact ของฟรีใครๆก็ชอบเอามาเลย ตอนนี้มีทั้งหมด 2 อันนะครับ แล้วก็มีเจ้า ไอออนคริสตัลอีก1อีก2ดิ ให้ขึ้นไปถึงไหนวะเนี่ย ตรงนี้เหรอนี่ก็บังจังเลย เราทำการ เอาพวกนี้ออก โอเคภาพใสสะอาด ปราศจากเชื้อโรค ตรงนี้ต้องใช้อีก1อันนะฮะ ใส่เข้าไป อึ๊บ โอเค กูเตรียมปืนเลย กูเตรียมปืนเลย อย่าเพิ่งมีอะไรนะ นั่นคืออะไร เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่คืออะไรอ่ะ ปิด Facility ปิดฐานทัพนี่เหรอ นะปิด อึ๊บ นั่นไงชิบหายแล้วอะไรเนี่ย เดี๋ยวเฮ้ยโอ้โห โดนเสียบฟรี Translation คำเตือน
Panel is broadcasting a message.
สิ่งนี้ไม่สามารถปิด ระบบได้
Translation Warnings under quality.
เอาชิบหาย เอาแล้ว เราติดเชื้อมากดไม่ได้
Second facility also on the planet.
มันบอกว่า มีหนึ่งฐานอยู่
Evidence suggests it is located 800 meters below sea level,
ใต้ความลึก 800 ไปทางใต้
approximately 1 kilometer southwest of this installation.
ตะวันออกเฉียงใต้เลยฮะ
Information recorded to databank.
โอเค800 เมตร อย่าบอกนะว่าลงไปลาวาอีก เมโจโคล่ามาแล้วสรุปคือ อันนี้เป็นป้อมปืนที่ ปิดไม่ได้ใช่ไหม แล้วทำไงให้เราหายติดเชื้อคุณผู้ชม มันบอกว่าเราติดเชื้อมา โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในเกม Subnautica นะครับในวันนี้นะก็ปริศนาค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราอาจจะต้องเดินทางไปที่ที่เราแบบไม่คุ้นเคยนะฮะแล้วก็ไม่เคยไปมาก่อนนะครับก็เอาเป็นว่านะฮะเราจะไปตามปริศนากันละกันนะครับสำหรับใน part หน้านะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆนะครับใครที่ชอบฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะฮะก็ขอฝากไปถึงคุณผู้ชมนะครับใครที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะครับหรือใกล้เคียงนะฮะในวันที่22นะครับเดือนเมษายนนี้นะฮะจะมี meeting นะครับของผมเองนะครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับใครที่อยู่ใกล้เคียงนะฮะก็เดี๋ยวจะประกาศกิจกรรมให้ทราบอีกทีแล้วกันนะครับโอเคผมก็เกริ่นๆกันไว้เท่านี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้ะหากคุณผู้ชมชอบผลงานของเราแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนและอย่าลืมกด Subscribe ไปด้วยนะครับและอย่าลืมเข้ามากดไลค์เพจ SkizzTV ใน Facebook และอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ